ดาว TikTok สาวจีนนุ่งสั้นทำคอนเทนต์ดิสเครดิตคนไทย ที่ซอยนานา
อืม
เขาบอกว่าบอกคนที่นี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คนดี
คนอยู่แถวนานาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่คนดี
แถว เขาว่าอย่างนั้นเลย
ครับ
เรื่องนี้เกิดจาก Facebook นะฮะลุยจีนเขาเผยแพร่พฤติกรรมสาวจีนซึ่งทำคลิปลงในเอ่อ TikTok TikTok ของจีนนะฮะเขาจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่ง
ครับ ดูหยินเหรอ
ดูหยิน
ดูหยินนะ
เนาะ
โดอิน
โดเขาเรียกว่าอะไรนะ
โดยิน
โดยิน
โดอิน
โดยิน
โดยินเนี่ยก็คือ TikTok เราเล่น TikTok เล่นแรก TikTok
อ่าแต่ก็มี
แต่คนจีนเนี่ยก็จะเป็นของเขาที่เขา
TikTok ของจีน
ค่ะ
เล่นโดยเฉพาะเลยคือโดยินนะครับจริงๆแล้วมันเป็นคลิปในระหว่างการเดินเที่ยวในซอยนานา
ครับ อืม
คลิปโพสต์วันที่ห้าธันวาคมนะฮะกล่าวหาอย่างรุนแรงว่าไม่มีความปลอดภัยสำหรับผู้หญิงฉันว่าที่เนี่ยผู้หญิงตัวคนเดียวเนี่ยห้ามมาเลยค่ะเพราะอันตรายมากๆเพราะคุณไม่รู้ว่าคุณเดินเดินไปเจอเจอกับคนอะไรแบบไหนตัวหญิงคนนี้มีการแต่งตัววาบหวิวนะฮะเดินเข้าไปในซอยมีกล้องซูมหน้าพวกชาวต่างชาติที่เหลือบมามองเธอด้วยพร้อมข้อความฉันเดินซอยนี้อย่างอกสั่นขวัญแขวน
อืม
แล้วเธอก็แอบมาพูดกับกล้องว่าเดี๋ยวฉันจะยืนอยู่ที่ซอยนี้นะ รอดูว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร
อืม
หลังจากที่เธอยืนอยู่
ครับ
แล้วเธอก็ยืนริมทางเท้าฮะปรากฏมีผู้ชายร่างท้วม คนหนึ่งนะยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยในคลิป บอกว่าเป็น
อ๋อบริการมาด้วย
เป็นบอดี้การ์ดเพื่อเกิดเหตุไม่ได้เอาไปดูกันฮะ
อ๋อ ครับผม อ่า
Sorry sorry，他就跟我讲说打招呼，然后搭讪，How are you today？真的要人家跟你架拉走的话，女孩子根本就没有反应的时间。所以说，我觉得这个地方。
โดยเธอเองนะครับก็จะยืนรอไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีการถ่ายหลายๆมุมมีแพนไปหลายๆมุมนะครับสักพักครับก็มีชายชาวต่างชาตินะครับเดินเข้ามาเหมือนจะมาพูดคุยอะไรบางอย่างกับเธอนะครับแล้วเธอก็โบกมือตามรูปนี้ปฏิเสธว่าแล้วก็บอกว่า sorry นะครับแล้วก็เดินหนีออกมา จังหวะนี้นะครับเธอทำหน้าเหวอพูดกับกล้องว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยผู้ชายคนนั้นมาทักฉันว่า how are you today วันนี้เธอเป็นยังไงบ้าง แต่บอกเลยถ้าจังหวะนั้นเนี่ยเขาดึงตัวฉันเข้ามารับรองว่าฉันไม่ไหวตัวไม่ทันแน่นอนนะครับ เพราะงั้นผู้หญิงที่มาที่นี่เนี่ยถ้าอยู่ดีๆเนี่ยคุณอาจจะโดนเข้าถึงตัวได้นะ รับรองว่าคุณจะหนีไม่ทันเลย ประโยคสุดท้ายครับของคลิปนะครับ
อืม
เธอบอกว่าคนที่มาเดินบนถนนเส้นนี้เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่คนดีอะไรหรอกค่ะ
ปรากฏเมื่อคลิปนี้ออกไปปุ๊บอย่าลืมนะฮะคนจีนเองตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนไม่ถึงเป้านะฮะ
ครับลด
ไม่ถึงเป้า
อืม
น้อยลง
ไว้แน่นอน Facebook ลุยจีนเนี่ยตั้งแต่เขามีข้อสังเกตเพิ่มเติมว่าการที่เธอทำคลิปอย่างเงี้ย ทำให้คนเข้าใจผิดว่าซอยนานาน่ากลัวจนเกินจริง
อืม
อีกทั้งเธอยังแต่งตัวแบบนี้น่ะมาทำให้เข้าใจได้ว่าเธอเป็นสาวไซส์ไลน์หรือเปล่าถูกต้องป่ะพอมี
อืม
อืม
คนมาทักก็ตีโพยตีพายว่าซอยนี้มันอันตรายนะถูกต้องไหมทั้งที่ความจริงอ่ะในซอยนั้นน่ะมีคนทำธุรกิจเป็นร้านแบบว่าบางคนเปิดพักเป็นที่โรงพักโรงแรม
มีโรงแรม มีร้านอาหารเยอะ
อืม
ร้านสุจริตเยอะแยะไปหมดเลย
แยะไปหมด อืม
อืม
ส่วนคนจีนที่ส่งคลิปมาให้กับเพจลุยจีนเนี่ยยอมรับว่าไม่พอใจ ความจริงคนในซอยเป็นมิตรมากไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยแต่การทำคลิปแบบนี้เป็นการใส่ร้ายให้เสียหายซึ่งดาว
อืม
TikTok จีนคนนี้เคยทำคลิปเมืองไทยไม่ปลอดภัยจนโดนทัวร์ลงไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ
ครับ
ทั้งที่ตัวเธอเองเนี่ยก็ทำมาหากินอยู่ในประเทศไทย
อ๋ออยู่ประเทศไทย
อืมเขาอยู่ประเทศไท
ถูก
อ๋อ
ย
แต่ทำไมอยู่ในประเทศแต่ก็มาดิสเครดิตคนไทย
เออครับผมล่าสุดครับพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถนะครับรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็เผยว่าขณะนี้เนี่ยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกำลังตรวจสอบหญิงสาวชาวจีนคนนี้นะฮะที่ทำคลิปเนี่ยนะฮะรวมทั้งสืบสวนพฤติกรรมของหญิงสาวคนนี้ทราบว่าขณะนี้เนี่ยเธออยู่ในประเทศไทยและพอจะทราบแหล่งที่พักอาศัยแล้วซึ่งกำลังติดตามตัวมาสอบถามข้อเท็จจริงครับในส่วนของความผิดนะครับตอนนั้นก็ตอนนี้กำลังพิจารณาว่าสามารถที่เอาผิดอะไรบ้างแต่การที่สาวชาวจีนคนนี้เข้ามาทำคลิปวิพากษ์วิจารณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่เขาสามารถจะทำได้แต่อาจจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยซึ่งก็ต้องสืบสวนพฤติกรรมของสาวรายนี้ก่อนว่าจะสามารถที่เอาผิดอะไรได้หรือไม่ครับ
ทุกวัน ครับ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้